อ่ะล่าสุดเพิ่งไปผ่าตัดอะไรอะไรยังไงมาบ้าง
เอ่อล่าสุดเพิ่งไปผ่าตัดเอ่อหัวเข่ามาครับเพราะหมอนรองกระดูกที่เข่าฉีกครับผมครับ
ค่ะ มันมันเกิดจากอะไรอันนั้นมันแบบ
เอ่อจริงๆแล้วอะครับเอ่อผมอะมีหมอนรองกระดูกที่อ้าวไมค์ตก
ที่ที่ไม่ตกใช่
อ่า หมอนรองกระดูกที่ไม่ปกติครับ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อปกติเอ่อคนทั่วไปอะครับจะมีหมอนรองกระดูกตรงหัวเข่าเป็นพระจันทร์เสี้ยวครับ
ครับครับ
ของผมจะเป็นวงกลมฮะ เหมือนพระจันทร์เต็มดวง
อ๋อ
มันก็เลยต้องทำการตัดแต่ง แต่ก่อนที่จะถึงขั้นนั้นนะครับ มันเกิดจากเอ่อการที่ผมเล่นคอนเสิร์ตแล้วมันประสบกับอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้มันทำให้ฉีกครับ
อืม
พอมันฉีกปุ๊บก็ได้โอกาสในการผ่าตัดเลยครับ ผมก็เลยได้ผ่า
ครับอย่างตอนนี้เป็นยังไงบ้างการฟื้นฟูเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเรา
เอ่อตอนนี้คือได้ลงน้ำหนักเอ่อแค่ toe ครับเขาเรียกว่า toe touch ก็คือลงได้แค่หัวแม่โป้ง
อ่า แต่
แต่แตะเอาได้แค่นี้ครับผม
ครับมันมันเครียดไหมครับแบบว่าพอแบบมันมีมีอะไร
เออจริง ๆ ถ้ามันเป็นที่อื่นอะผมเครียดนะ แต่พอมันเป็นที่เข่าอะผมไม่ค่อยเครียด เพราะผมไม่ได้ใช้เข่าร้องเพลงอะ
นี่ไงมันมีผลไง
<laughs> ไม่มันมันก็แค่แบบว่า
เออ
เดินเหินลำบากไงฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นที่คออย่างเงี้ยอันนั้นอะเครียดเลย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้ปีที่แล้วอะผมมีปัญหากับเส้นเสียง
ครับ
แต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วครับผมก็ก็ยังโชว์ได้ปกติแค่อาจจะแปลกตาขึ้นเห็นผมนั่งวีลแชร์ไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ
เออแต่อย่างอันเนี้ยมันมีแบบว่าก็คือหายขาดแล้วก็คือว่ารอรักษาอย่างเดียวให้ให้หาย
ตอนเนี้ยคือผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่การฟื้นฟู
ครับ
กายภาพ ถ้าเกิดทำทุกอย่างครบถ้วนก็จะกลับมาเป็นปกติได้ครับผม
อ๋อก็คือ
แสดงว่าหมอก็บอกว่าเราก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้แบบ
กลับมาเป็นปกติได้ครับ กลับมากลับมาได้ครับ
อืมคุณหมอสั่งห้ามให้ทำอะไรมาก
หมอสั่งห้าม คือตอนเนี้ยผมใส่เหมือนกับว่าตัวปรับองศาของหัวเข่าอยู่ครับ ซึ่งซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะทำให้เราไม่สามารถงอเข่าได้
อ๋อ
เอ่อจะงอได้เฉพาะองศาที่หมอปรับไว้เท่านั้นครับผม ซึ่งตอนเนี้ยมันอยู่ที่ ห้าสิบ องศาฮะหมายความว่าขาผมอะมันจะงอได้แค่ ห้าสิบ องศาเท่านั้น แต่ก่อนหน้าเนี้มันงอได้แค่ สี่สิบ แล้วเขาก็จะปรับให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เอ่อเข่าเนี่ยมันสามารถใช้งานได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเราปรับตรงไว้ตลอดเนี่ย พอตอนที่เราต้องถอดอะครับ มันจะเป็นผังผืด แล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันจะทรมานมากครับผม
อืม
แล้วเราแล้วเราจะเดินได้แบบเริ่มแบบปกติได้อีกนานไหมคะ
เอ่อ เท่าที่ดูครับจากวันที่ผ่าถึงตอนนี้ครับ คุณหมอบอกว่าประมาณเดือนครึ่งครับผม
อืมถ่ายทันไหมถ่ายทันคอนเสิร์ตทัน
หายทันครับหายทันคอนเสิร์ตครับผมหายทันคอนเสิร์ต
อย่างตอนนี้มีความใช้ชีวิตลำบากยังไงบ้างหมายถึงว่ายากไหม
เอ่อใช้ชีวิตลำบากไหม มัน มันไม่ลำบากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้ว แต่ถ้าไปก็คือจะไปกับรถ ไปทัวร์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งผมอยู่บ้านผมก็จะทำเพลงเขียนเพลงอยู่ที่บ้านก็เป็นการนั่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีคนดูแลไหมครับมีคนดูแล
มีครับมีมีคนดูแลอยู่ครับ
แล้วปัญหานี้มันเป็นอุปสรรคกับการทำงานเราไหมหรือว่า
มันมันอาจจะอืมเป็นอุปสรรคไหมคือโอเคมันทำให้ผมรู้สึกอึดอัดมากกว่าในการที่เราจะจะขยับตัวหรือทำท่าต่างๆมันยากมากอย่างเช่นการนอนอ่ะผมไม่สามารถที่จะนอนแบบคนทั่วไปได้มันเหมือนมีแบบมีเหล็กอะครับมาทับเราตลอดเวลาพอตะแคงปุ๊บขาข้างนี้มันก็หนักกว่ามันก็ไปทับขาข้างนี้แล้วก็
อ่า
ก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีความอึดอัดที่มันขยับตัวยากแล้วก็เราต้องลงน้ำหนักขาข้างเดียวพอลงน้ำหนักขาข้างเดียวปุ๊บก็กลายเป็นคนปวดหลัง
อ่า
นึกออกไหมครับก็ตอนนี้ก็มีการปวดเอ่อบั้นเอวอยู่
แล้วช่วงนี้เลือกรับงานยังไงบ้างครับหรือว่ามีงานไปออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
แคน cancel ไปเยอะไหมอ่ะ
ไม่ได้ cancel เลยครับ
อ๋อ
ผมยังทำงานเหมือนเดิมเลยครับเออก็โชคดีครับที่ลูกค้าทุกท่านเออแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านยังเออให้โอกาสครับผม
เออ
เรียกว่าก็ไม่กระทบงาน
เพราะ อะไรนะครับ
เรียกว่าไม่กระทบงาน
ไม่กระทบงาน
ไม่ไม่กระทบงานครับผมคือทุกคนยังให้โอกาสเพราะว่าเขาก็เห็นอาการผมมันเป็นอย่างที่มันเป็นเนี่ยตอนเนี้ยเขาก็ให้โอกาสผมก็ไปเล่นตามปกติครับผมแค่อย่างที่บอกว่ามันก็แปลกตานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
ครับ อย่างอย่างคนดูแลที่บอกนี่คือหวานใจ
ไม่ไม่มีครับโอ้โหถ้ามีก็ดีสิครับพี่
ไม่มีแฟนเหรอครับคุณไม่ แน่แน่ก็คือเข้าเพลงใหม่คุณไง
ใช่ครับจีบไม่เก่งครับ
เออ จีบไม่เก่งเออคุณบอกว่าคุณต้องรีบแล้วต้องรีบหาแฟนแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับผมก็ถึงอายุที่ต้องมีครอบครัวได้แล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาเลยก็ก็เลยต้องทำเพลงให้เขาได้รับรู้ซะหน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้เราคิดถึง part แบบเรามีครอบครัวแล้วเหรอ
อยากมีครับอยากมีครอบครัวครับผม
อยากมีลูกไหม
จริงๆ อยากมีลูกครับผมพร้อมมีลูกมากครับ
แล้วตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องทำอะไรก่อน
ต้องหาภรรยาครับหาภรรยา
ไม่มีใครเข้ามาจีบเราเลยหรือว่าเราแบบว่าไม่ได้เปิด ดี เอ็ม หรือเปล่า
เออ
คือ ดี เอ็ม ส่วนใหญ่จะเป็นการชื่นชมผลงานมากกว่าครับผมคือผมผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจีบผมอยู่หรือเปล่า
นี่
เออ
เหงาไหมเหงาไหมแบบเวลาแบบเฮ้ยทำไมไม่มีคนมาช่วยแบบพยุงอะไรเงี้ยเหงาเหงา
ผมน่าจะชินแล้วอ่ะพี่จริงๆผมโสดมานานแล้วครับโสดมาสามปีแล้ว
<laughs>
แล้วเรามีสเปคไหมอ่ะ
สเปคจริงๆต้องคุยกับเราเข้าใจเราอะไรเงี้ยเป็นคนเปิดใจแล้วก็อยากจะเอ่อศึกษาสิ่งต่างๆไปด้วยกันบางคนเขาก็จะมีโลกของเขาซึ่งผมก็มีโลกของผมซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีต่างคนต่างมีโลกของกันและกันแล้วก็เออสามารถอยู่ร่วมกันได้อะไรเงี้ยยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังต้องการ
เออ ครับ อ่า
อยากจะให้คนมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับผมมากกว่า
แต่ มันเป็นแบบว่าต้องแบบผมยาวผมสั้นหรือแบบขาวอะไรไม่มีเลย
ถ้าเราไปกะเกณฑ์อ่ะพี่มันจะไม่ได้
อ่า <laughs> ต้องแบบไหนก็ได้
จริงๆเชื่อผมดิ มันต้องไม่กะเกณฑ์แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือการคุยกันถ้าเกิดเราแบบคุยแล้ว
เออ
spark เรารู้สึกต่อกันอ่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะต่อยอดได้ง่ายกว่าการที่มากะเกณฑ์ว่าเฮ้ยฉันต้องชอบคนสูงเท่านั้นก็จะ
แล้ว
เออ
มีแต่คนสูงที่เราเอาแล้วถ้าเกิดคนที่เราถ้าเป็นคนที่ใช่จริงๆดันเป็นคนที่ตัวไม่สูงล่ะ
เออ
หมายความว่าเราตัด choice นั้นไปเลยนะถูกไหมครับเออเออเออ
เออ
แล้วตอนนี้มี plan อนาคตยังไงบ้างครับ
เอ่อแผนอนาคตเหรอครับตอนนี้ผมก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆครับผมเพราะผมเชื่อว่าถ้าผมปลูกสวนดอกไม้ของผมดีพอแล้วเดี๋ยวผีเสื้อจะบินมาเอง
นี่ซึ่งก็เขาเขาเขาบอกคุณบอกว่าอยากอยากจะมีทายาทแล้วตอนนี้คือต้องรีบหาแบบสืบสืบสกุลแล้ว
ใช่ครับเพราะผมเป็นเอ่อคือในตระกูลผมอะครับผมเป็น
เออ
หนึ่งในคนสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อ
ที่ที่เหลือรอดนะครับผม
ไม่เหลือ หมายถึงว่าเขาเขาพ่อแม่แบบเร่งมาเหรอว่าแบบควรจะมีได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าไม่มีถ้าผมไม่มีอ่ะมันหมายความว่าตระกูลผมจบสิ้นแล้วชื่อ
อุ้ย
โอ้ย
นามสกุลของผมอ่ะมันไม่มีแล้ว
อันนี้เรื่องใหญ่นะเนี่ย
เรื่องใหญ่พี่
เออ
เราฝากน้ำเชื้อหรือยัง
ยังไม่ได้ฝาก
เอาขายที่เธอขายดิเธอขายก่อนสิใครที่แบบว่าเป็นไทยมาไป
ขายที่ไหนยังไม่เคยทำการบ้านเรื่องนี้เลย
ร่วม ขายแบรนด์ ไม่ใช่หมายถึงว่าขายแบบขายตัวแบบ present หน้าเปิดเปิดแผงเลยสิเนี่ยเอาเนี่ย
อ๋อ อ๋อผมนึกว่าขายน้ำเชื้อโถ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มีโอกาสนะเนี่ยเธอเปิดเปิดแผงเร็ว
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษ
อ่ะเปิดแผงเปิดแผงขายเร็วแบบใครอยากมาเป็นทายาทเอ้ยมาแบบร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเอา
เอ่อตอนนี้นะครับผมก็ชื่อว่าอุกฤษวิลลี่บรอดดอนกาเบรียลนามสกุลก็เท่พอสมควรนะฮะ
เออ
เอ่อใครที่สนใจอยากจะรู้จักผมมากขึ้นก็เชิญติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเอ่อตอนนี้พี่ๆสื่อเป็นพยานนะครับผมฝากประกาศด้วยนะครับผมจะหมดสิ้นตระกูลแล้วครับพี่ขอบคุณมาก
เออมามามา
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะก็